สวัสดีสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเนาะ เช้านี้บ่าวก่อสั้นก็สิมาพาไปเบิงไปสมเนาะว่าตลาดสุขสวัสดีซอยเอกชัยหกสิบหกนี้มีหยังกินแน่เนาะรอบเช้าๆสิมีหยังประทังชีวิตบ่ตอนเช้าก่อนที่ไปเฮ็ดงานครับมาเด้อมาเด้อเดี๋ยวบ่าวก่อสั้นที่พาไปเบิง ไปตรงนี้ได้เลยครับนี่ครับนี่ เช้าเช้านะครับยามเช้าตลาดยามเช้าของเราก็จะประมาณนี้เลยครับ ในตลาดสุขสวัสดีเนาะซอยก็จะอยู่ตรงนี้ครับเอกชัยหกสิบหกนะครับ ตรงเนี้ยสังเกตเซเว่นได้เลยครับก่อนที่จะเลี้ยวเข้ามา ก็จะมาเจอศาลตรงนี้ก็สามารถไหว้นะครับศาลก็ศักดิ์สิทธิ์นะครับขออะไรก็ได้ขอพรได้เลยครับ ตรงนี้เดี๋ยวนี้ เช้านี้บ่าวคอนสารลืมปรับแสงนะต้องขอโทษขออภัยด้วยนี่ครับนี่ร้านลาบนะครับจะอยู่ข้างร้านดอกไม้ตรงนี้ครับ ชื่อร้านครัวขวัญชัยมาลัยสดนะครับอาหารตามสั่งครับผม ส้มตำก็สั่งได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ ทุกอย่างมีที่นั่งด้วยครับสามารถนั่งทานได้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนี่ครับนี่ กับข้าวก็จะมีประมาณนี้เนาะได้ข้อยัดแอปซองเนี่ยเนาะ นี่ครับเมนูที่เพื่อนพากันเฮ็ดเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บว่าเอา ลาบน้ำตกส้มตำไก่ย่างไก่ทอดข้าวเหนียวมีเด้อตามสั่งก็มีพี่น้องเด้อมาเด้อ ร้านจะอยู่ติดร้านขายพวงมาลัยเลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย นี่ครับเจ้าของร้าน เจ้าของร้านเดินผ่านเมื่อกี้นะครับ พี่เขารีบทำงานอยู่เนาะไม่มีเวลาคุยกับเรา นี่ครับนี่พี่น้องมานั่งได้เด้อ อ่าประมาณนี้เลยนี่ คลิปนี้จะไม่มีการตัดต่อใดๆเนาะจะให้ดูเลยจะให้ดู ฝีมือแม่ครัวอย่างเดียวเลยครับนี่อ่ะ เห็นไหมครับว่าแม่ครัวเตรียมกันอย่างขมักเขม้นมากๆเลย โอเคฝากร้านด้วยนะครับ ร้านอะไรนะชื่อร้าน ขวัญชัยมาลัยสดเนาะโอเค ใครหิวข้าวตามสั่งตอนเช้าก็มาสั่งได้นะครับเปิดกี่โมงเอ่ย หกโมงเช้าใช่ไหม เปิดหกโมงเช้านะครับร้านนี้มาสั่งได้ครับ อืม ต่อมาก็จะเป็นของร้านพี่ครับพี่เขาอีกคนหนึ่งสนิทกันอยู่ ร้าน ครัวเท่าที่ถนัดเปิดวะ คือคนขายอาจจะนิดนึงเนาะพี่พี่เขากำลังจัดร้านอยู่นะจะมาเปิดประมาณ เก้าโมงสิบโมงใช่ไหมครับ สิบโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับร้านนี้ก็มาได้นะครับนี่ร้านนี้พี่กำลังจัดร้านอยู่ อันนี้ก็ตามอันนี้เหมือนกันตามสั่งเกี่ยวกับของทะเลสดๆทั้งนั้นเลยครับ แวะกันมาได้นะครับมีที่นั่งให้ทานด้วยนะครับตัวเนี้ยอ่าร้านจะอยู่ติดกันตรงนี้เลย รอบเช้ารอบสิบโมงก็มาได้นะครับฝากด้วยเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่แถวแถวบางบอนแถวพระรามสองหรือใครที่ผ่านตรงสามแยกบางบอนตลาดสุขสวัสดีก็มากันได้เนาะ เผื่ออยากทานอาหารตอนเช้าเผื่อแวะมาซื้อของอะไรเงี้ยก็มาลองท้องกันก่อนได้นะครับอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะครับ นี่นะแต่วันนี้พอดีพี่แกไปธุระครับนี่ร้านเนี้ย ร้านนี้จะเปิดอยู่ที่ประมาณเจ็ดถึงแปดโมงเนาะเริ่มเริ่มขายที่แปดโมง ร้านนี้ผมมากินประจำเลยครับชอบสั่งต้มยำเขาแล้วก็ สั่งเอ่อข้าวแกงปักใต้อะไรเงี้ยไข่เจียวก็อร่อยร้านเนี้ยแนะนำเลยครับร้านเนี้ย แต่ว่าวันนี้พี่เขาไม่อยู่ พอดีแกติดธุระด่วนแกก็เลยต้องไป เดี๋ยวจะพาไป ร้านลับอีกร้านหนึ่งครับแกขายทุกวันขายมานานแล้วด้วยครับร้านเนี้ย สายไฟไม่ค่อยจะมีนะเพราะว่าตอนนี้ตลาดเช้าอยู่เขาก็จะเปิดไฟเล็กๆน้อยๆเพื่อประหยัดพลังงานนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับร้านนี้ร้านป้า ไม่รู้ร้านป้าอะไรครับป้าแกไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ นี่ครับนี่ จะอยู่ประมาณนี้เลยครับร้านป้า ป้าสวัสดีครับ ขายดีไหมเอ่ยเช้านี้โอ้โหหมดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับขายเช้ามากป้าแกว่าขายหมดแล้ว อ่าจะมีเมนูหลากหลายนะครับวันนี้ก็จะมีผัดผักบุ้ง อันนี้หมูผัดพริกสตออันนี้ที่หมดไปคืออะไรครับ
หอยลาย
โอ้หอยลายขายดีที่สุด แกงส้มกุ้ง อันนี้แม่พี่น้องเป็นแต่แสบคักกินกับขนมจีนอะไรนะไอ้แกงเขียวหวานป่ะครับ
เขียวหวานหน่อไม้ใส่ไก่
เขียวหวานหน่อไม้ใส่ไก่ ต้มจืดมะระยัดไส้หมู น้ำพริกปลาทู ก็จะมีข้าวสวยให้ด้วยนะครับร้านนี้ก็คือไม่ต้องกลัวว่าซื้อเฉพาะกลับอย่างเดียวมี สามารถที่จะเอาข้าวไปทานได้ด้วยเนาะแล้วก็ หลายๆคนพ่อค้าแม่ขายหรือว่า เอ่อรถที่ส่งของหรืออะไรเงี้ยรีบๆไม่ต้องมีไม่ต้องใส่ถุงได้ครับลูกเอ่อแม่ค้าทำให้ได้เลยก็คือสามารถใส่ถ้วยได้เลยครับมีถ้วยให้เรียบร้อยช้อนให้พร้อมเลย <coughs> อันนี้ ถ้าใส่ถ้วยแบบนี้ขายยังไงครับ
สามห้า
สามสิบห้าบาทเห็นไหมครับราคาถูกๆพิเศษพิเศษ
อย่างเดียวสามห้า
อ๋อสองอย่างสามห้าถูกครับถูกมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ มาแวะมาห้ามาซื้อมาซิมกันได้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุภูทุกคนเนาะ ยามเช้าของตลาดเอกชัยนะครับเอ้ยตลาดสุขสวัสดีเอกชัยวาวพีช ยามเช้าของตลาดสุขสวัสดีเอกชัยหกสิบหกนะครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อแวะมาซื้อมาหากันได้ครับใครหิวข้าวตอนเช้า อย่าลืมนะครับอ่ะเดี๋ยวร้านหนึ่งอีกร้านลับนะครับคือเรากินของคาวกันไปหมดแล้วทีนี้รู้สึกว่าอยากกินของหวานล้างปากบ้างเดี๋ยวบ่าวคอนสารจะพาไปดูเนาะว่าร้านนั้นอยู่ตรงไหนกัน แต่ก็จะเดินไกลนิดนึงนะแต่บ่าวคอนสารก็จะไม่หยุดคลิปอยู่เลยหรอกจะพาเดินไปดูเลยว่าอยู่ตรงไหน โอเคครับขอบคุณครับป้าครับผม ไปอย่างนี้เลยนะครับ เราจะไม่หยุดคลิปครับเราจะไปให้ดูอย่างนี้เลย เช้าเช้านี้กำลังเตรียมความพร้อมกันครับก็คือแต่ว่าถ้าเป็นกับข้าวทั่วไปก็จะมากันประมาณบ่ายโมงบ่ายสองนะครับ อืม ประมาณนี้ครับนี่ แล้วก็เดินมาเร็วอย่างอย่างเร็วรี่นิดนึง แต่ว่าของพี่เขาก็เพิ่งจะทยอยทำขึ้นนะก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้น นี่ครับนี่ ร้านก็อยู่ตรงนี้เลยครับนี่ ที่จริงก็คือถ้า ทำครบทุกอย่างก็คือประมาณนี้ครับนี่ จะเต็มเลย จะเต็มทั้งสองร้านเลยครับ พี่แกกำลังเร่งมือทำอยู่ตอนนี้ลูกค้ามาสั่งเยอะแล้ว ตอนนี้ทอดอะไรอยู่ครับ
ทอดกล้วยอยู่ค่ะ
ทอดกล้วยอยู่นะครับฝากร้านแม่ค้าด้วยนะครับรอบเช้ามาทานได้เลยเปิดกี่โมงครับพี่
เปิดสองโมงครึ่งถึงสองทุ่มค่ะ
เอ่อแปดจุดสามศูนย์นเนาะ เริ่มเปิดหมดเมื่อไหร่ก็เก็บเมื่อนั้นครับ
ค่ะ
นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเข้ามาทางศาลเจ้าหลังตลาดนะครับก็จะอยู่ตรงนี้พอดีเลยตรงข้ามกับตู้กดน้ำนี้พอดีเลยครับนี่ นี่ครับถ้าลูกค้าเข้ามาฝั่งนี้เนาะ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาพ่อค้าแม่ขายหรือลูกค้าที่ต้องการจะซื้อ ของทอดเมนูทอดอาหารทอดเนาะตรงนี้เลยครับของกินเล่น ก็เดินเข้ามาตรงนี้ได้เลยครับ จะเห็นร้านกล้วยทอดอันดับแรกเลยครับ นี่ครับชื่อร้านนี้นะครับมีทุกอย่างครับ แต่ตอนนี้พี่แกเตรียมยังไม่เสร็จเนาะก็ต้องทำไปทีละอย่างละอย่างตอนนี้ก็มีแค่
ค่ะ ตอนนี้มีไข่นกกระทากับกล้วยทอดมันทอด
ไข่นกกระทากับกล้วยทอด ที่จริงก็จะมีขนมถ้วยมีนั่นมีนี่ด้วยใช่ไหมครับมีหลายอย่างเนาะ โอเคนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะ ฝากด้วยนะครับใครที่อยู่ใกล้ตลาดเอกตลาดสุขสวัสดีเอกชัยหกสิบหก อย่าลืมมาอุดหนุนแม่ค้ารอบเช้าได้นะครับ เผื่อใครเลิกงานมาตอนเช้าก็แวะมาก่อนได้เนาะก่อนที่จะเข้าห้อง เลือกหาซื้อหาซื้อกินได้เลยครับ โอเค บ่าวคอนสารก็ขออนุญาตปิดคลิป ด้วยร้านของทอดประมาณนี้แหละครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนไม่พลาดในการชมคลิปในครั้งต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาดูบ่าวช่องของบ่าวคอนสารเดอะซีรีส์นะครับ ฝากช่องน้อยๆไว้ในอ้อมกอดของ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ บ่าวคอนสารขอบคุณหลายๆครับ